ฝันเห็นแก้วเหล้า ทำนายฝันว่าสำหรับใครที่ทำธุรกิจช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการขยับขยายกิจการให้รีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นแก้วเหล้า ทำนายฝันว่า สำหรับใครที่ทำธุรกิจช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการขยับขยายกิจการให้รีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยหรือสุขภาพอาจจะมาโดยไม่คาดคิด ควรดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ หากต้องมีการเดินทางจะปลอดภัยและราบรื่นทุกประการ ดูดวงด้านความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาทำความรู้จัก ทำความสนิทสนมคุ้นเคยกับคุณ และมีโอกาสเปลี่ยนจากเพื่อนกลายเป็นแฟน คนมีคู่ยังมีปัญหาคาใจกันไม่รู้จบ อาจถึงขั้นมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง เพราะต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ อาจจะต้องปรับความเข้าใจกัน ค่อยๆพูด ค่อยๆจา สถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้การทำงานต้องถึกและบึกบึนเข้าไว้ เพราะงานอาจจะหนักสักหน่อย แต่รับรองว่าผลที่ตามมาจะคุ้มค่า เจ้านายจะเห็นความตั้งใจในการทำงานของคุณ ส่งผลให้คุณมีรายรับที่ดี และเป็นเดือนที่มีเงินใช้คล่องตัวเป็นพิเศษ เลขนำโชค เก้า สี่ สาม ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า แปด สาม หก สี่ หนึ่ง เพื่อนๆเคยฝันเห็นแก้วหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแก้วแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ